กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวกิจกรรมอีเวนต์สุดคุ้มของผมประจำช่วงเทศกาลสงกรานต์ของปีนี้ บอกเลยว่าปีนี้ผมมันกลับมาอีกแล้วกับอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่ที่ทุกคนรอคอยครับผมนั่นก็คืออีเวนต์เติมเงิน CODM Point สุดคุ้ม รับโบนัสสูงสุด 100% ที่เว็บเติมเกม .com ใช่แล้วผมกิจกรรมตัวนี้ทุกคนก็รอคอยผมแล้วก็มาทุกปีด้วย ปีนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วผมสำหรับการเติมผ่านเว็บ ShopeePay หรือว่าพร้อมเพย์กิจกรรมตัวนี้ก็เริ่มแล้วตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนนะผมถึงวันที่ 28 เมษายนก็ง่ายว่าตั้งแต่วันที่ลงคลิปนี้ จนกระทั่งถึงประมาณช่วงสิ้นเดือนเลยนั่นเองโดยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอีเวนต์ตัวนี้ พี่ลิงก็จะแปะลิงก์ของเว็บเติมเกมเอาไว้ที่ข้างใต้คลิปให้แล้ว ผมใครสนใจก็สามารถกดลิงก์แล้วก็วาร์ปเข้ามาตัวเว็บเติมได้เลยในทันทีนะ และนอกจากนั้นนะผมตัวเว็บเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมเติมเงินนะผมที่เป็นโปรโมชั่นของเกมอื่นๆด้วยในเครือของ Garena ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเว็บเติมเกมจะเป็นเว็บ Official เพราะฉะนั้นปลอดภัยครับผมแน่นอน 100% ว่าจะไม่โดน refund หรือว่า rollback กลับแน่นอนเพราะว่าเป็นเว็บของ Official นั่นเองและที่สำคัญมันก็คือมันเติมง่ายแล้วก็ได้โบนัสแบบคุ้มๆจุกๆเลยนะ โดยสำหรับรายละเอียดของกิจกรรมตัวนี้กิจกรรมตัวนี้ผมเขาจะให้เราได้รับโบนัสในราคาแต่ละราคาเนี่ยซื้อได้อย่างละ 1 ครั้ง อย่างเช่นสมมติครั้งแรกของพี่ลิงซื้อ 1,000 บาทได้ CP 2,160 ก็จะได้ตัวโบนัสไป 2,160 เท่ากับว่า CP เบิ้ลๆเท่ากับราคาตัวเต็มเลยก็ได้ประมาณ 4,000 กว่า CP แต่พอซื้อไปปุ๊บครั้งที่ 2 ถ้าเราอยากกดซ้ำเนี่ยราคานี้มันจะได้ไม่ได้โบนัสเลยนะแต่เราจะได้โบนัสในราคาอื่นแทนนะผมก็คือ 500 ยังสามารถซื้อได้อยู่แล้วก็จะมี 300 150 90 50 แล้วก็ 20 ซื้อได้อย่างละ 1 ครั้ง เพื่อนๆก็จะได้โบนัสแบบเบิ้ลๆไปทุกครั้งของตัวราคาในการซื้อครั้งแรกนั่นเองอันนี้ก็แนะนำเลยสายงบน้อยครับผมที่กำลังมองหาช่องทางการเติม CP ที่ต้องการได้โบนัสที่สุดดีที่สุดของ Official เนี่ยก็ได้เลยตอนนี้คุ้มมาก แล้วก็ช่องทางในการเติมตอนนี้จะมี 2 ช่องทางก็คือผ่านตัว Shopee Pay ที่จะได้โบนัสอีเวนต์แล้วก็อีก 1 ช่องทางครับผมก็คือช่องทางพร้อมเพย์ที่เป็นตัว QR Code อันนี้เนี่ยพี่ลิงไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันสามารถที่จะเติมโบนัสเบิ้ลแยกได้หรือเปล่าแต่จากในกิจการครั้งก่อนๆมันสามารถเบิ้ลแยกได้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะเติมครั้งแรกได้2อีเวนต์ทางช่องทางเลยนะก็ถือว่าใครอยากจะไปหนักๆตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าไปมากเลย โดยสำหรับสรุปราคาทั้งหมดถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการเหมาอีเวนต์กิจกรรมตัวนี้ผมก็จะอยู่ที่ 110 บาท เพื่อนๆเนี่ยจะได้ CP อยู่ที่ 8,480 CP ด้วยกันนะผมต่อ 1 การเติมช่องทางอย่างเช่น Shopee Pay ก็ 1 ช่องทางแล้วให้ผ่านทางทั้งตัว QR Code PromptPay ก็อีก 1 ช่องทางก็ลองไปคำนวณดูนะ ก็ถือว่าถูกเลยถ้าที่เกิดเทียบกับราคา Official ปกติมากๆเลยผมแบบคุ้มโคตรคุ้มเลยนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะถามว่าเติมแล้วไปซื้ออะไรดี โอ้โห บอกเลยว่า patch เดือนหน้ามีของใหญ่ๆ เยอะมากที่จะอัปเดตเข้ามาในเกมอย่างเช่นตัวปืนใหม่ผม MG42 อันนี้ก็จะมี skin Mystic ด้วยEternal Honor Mystic อันนี้พี่ลิงก็ทำคลิปไว้แล้ว ผมใครสนใจอยากดู gameplay ก็ย้อนกลับดูคลิปเก่ากันได้ ก็จะมีการ collab เพลงครับผมของเพลงนักแต่งเพลงดังมาร่วมด้วยกับ Hans Zimmer ที่จะแต่งให้เฉพาะเพลง intro เมื่อซื้อปืนนี้เท่านั้นนะผมก็เป็น collab limited ด้วยอีกเหมือนกัน หรือกับภายใน Battle Pass season 4ผมฟูโกภายในซีซั่นนี้ก็จะมีพวกตัวปืน Legend รวมถึงตัวละครหลายๆตัวที่มีความน่าสนใจ และก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเองที่น่าเก็บน่าสะสมครับผมเพื่อนๆก็สามารถไปตำกันได้ครับผมเหมือนเดิมเร่งกระดานไหนไว้ก็เติม CP รอซื้อก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงอีเวนท์ที่น่าสนใจที่สุดผมก็คงหนีไม่พ้นกับอีเวนต์ Collab Path to Nowhere กับ CODM อันนี้ก็คือ confirm ระดับหนึ่งเลยว่าเซิร์ฟเวอร์ Garena ไทยเราเนี่ยน่าจะเข้าด้วยแต่ว่าอาจจะ delay นิดนึง น่าจะเข้าประมาณช่วงเดือนหน้าครับผม เพราะฉะนั้นเติมไปรอซื้อเลยอีเวนต์ collab ก็ไม่เสียหายใครอยากรู้ว่าตัวละครใหม่ที่จะมาที่เป็นตัว collab เป็นตัวอะไรก็เหมือนเดิมย้อนกลับไปดูคลิปเก่าที่พี่ลิงทำเอาไว้แล้วนั่นเองครับผมจะมีทั้งอีเวนท์ที่เป็นอีเวนต์สายฟรีแล้วก็อีเวนท์ที่เป็นเปิดกล่องรวมถึงอีเวนต์ Lucky Draw Legend ด้วยนั่นเอง และนอกจากกิจกรรมเติมเงินแล้วผมตัวเกมที่ทางด้านเพจหลักเนี่ยก็มีกิจกรรมเสริมอื่นๆที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยผมโดยเฉพาะเพื่อนๆที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ CODM คือห้ามพลาดเลยนั่นก็คือกิจกรรมสงกรานต์นี้เจอพี่ที่ CODM กิจกรรมนี้ก็ง่ายๆเลยผมเพียงแค่เพื่อนๆนะผมร่วมกันทำกิจกรรมทำวิดีโอลงโซเชียลที่แพลตฟอร์มดัง 2 แพลตฟอร์มเห็นหน้าก็รู้แล้วนะแพลตฟอร์มอะไรกันนะผมรับของรางวัลสุด limited ที่จะมีเฉพาะแฟนพันธุ์แท้เท่านั้นที่จะได้เป็นเจ้าของครับผมตัวกิจกรรมก็จะเริ่มแต่วันที่ 12 ก็คือวันที่ลงคลิปนี้จนกระทั่งถึงช่วงวันที่ 29 ก็คือช่วงสิ้นเดือนเลยโดยในส่วนของรายละเอียดกิจกรรมตัวนี้เพื่อนๆสามารถเข้ามาอ่านได้ในเพจหลักของเกม Call of Duty Mobile Thailand รายละเอียดหลักๆเขาก็จะพูดมาว่าให้เพื่อนๆนะผมร่วมกันทำคอนเทนต์ลงโซเชียลเพื่อรับของรางวัลติดไม้ติดมือกันไป โดยหลักๆก็คือทำคอนเทนต์ในรูปแบบของวิดีโอใช้คลิปที่เกิดขึ้นในเกมตัดต่อรูปแบบใดก็ได้ภายใต้หัวข้อสงกรานต์นี้ผมเจอพี่ที่ CODM ง่ายๆว่าแนะนำเลยถ้าเกิดใครอยากจะได้อันดับดีๆ ให้ทำคลิปแบบไม่เท่ก็แบบเท่จัดๆเลยผมหรือว่าจะเป็นแบบคลิปปั่นๆสไตล์สงกรานต์ของคนไทยก็ได้นะอันนี้ก็แอบใบ้นิดนึงเลยนะใครสนใจก็ลองมาทำดูกันได้ผมสำหรับคนที่ทำเสร็จแล้วอย่าลืมโพสต์ลงแพลตฟอร์มครับผมสีดำสีฟ้าให้เรียบร้อยพร้อมทั้งกรอกในส่วนของ UID แล้วก็ชื่อในเกมของเพื่อนๆ เพื่อรับของรางวัลจากอีเวนต์ตัวนี้พร้อมทั้งติดแฮชแท็ก สงกรานต์นี้เจอพี่ที่ CODM แล้วก็เปิดโพสต์เป็นสาธารณะด้วย อันดับที่ 1 ก็ผมจะได้แจ็คเก็ตหมวก และก็แก้วน้ำ Call of Duty Mobile อันดับ 2 อันดับ 3 จะได้เป็นแจ็คเก็ตนะผม แล้วก็อันดับ 4 5 เป็นแก้วน้ำ แล้วก็อันดับ6ถึง10 จะได้เป็นตัวหมวก โดยสำหรับหน้าตาของตัวแจ็คเก็ตที่เป็นของรางวัลใหญ่ในอีเวนต์นี้ผม อันนี้พี่ลิงก็จะขอยืมรูปมาจากรูปทัวร์ล่าสุดของอีเวนต์การแข่งขันของปีนี้นะก็จะรวมทีมเราสตรีมเมอร์ทั้งหลายมีพี่ลิงอยู่ด้วยพี่โอ แล้วก็น้องเหนือ แล้วก็คนอื่นๆอีกมากมาย ผมมาร่วมนี้ ก็หน้าตาตัวแจ็คเก็ตบอกเลยว่าผู้ชายใส่ก็เท่ผู้หญิงใส่ก็เท่ผมคือแบบของดีจะจัดเลย เพราะฉะนั้นใครอยากได้แจ็คเก็ตต้องร่วมทำอีเวนต์จากตัวกิจกรรมที่ทางทีมงานกำหนดเอาไว้เท่านั้นนะผม
Comes around one today. They don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two one black, two out.
ถัดมาผมตัดมาที่กิจกรรมอีเวนต์ภายในเกมกันบ้างตอนนี้ตัวเกมเขาจะมีการแจกโค้ดนะผม ปืนฉีดน้ำเช่า 7 วันให้เพื่อนๆสามารถเอาไปเล่นกันได้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นผู้เล่นใหม่ยังไม่เคยเล่นนะผมแนะนำเลยลองไปเติมเล่นกันดูผม 7 วันต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะกับปืนไฟแบบสไตล์ฉีดน้ำ และก็ที่เหลือกิจกรรมอื่นๆนะผมก็จะเริ่มทยอยออกมาอย่างเช่นในวันที่ 18 นี้ก็จะมีการกลับมาของ collab อาซัวผมสายอนิเมะก็ไม่ควรพลาดเช่นกัน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีการแจกกล่องเพิ่มที่เป็นกล่องฟรีให้หรือเปล่า แต่เดาว่าน่าจะมีกล่องฟรีผมใครๆที่อยากได้หรือว่าพลาดไปก่อนหน้านี้ สามารถไปตามเก็บกันย้อนหลังได้ รวมถึงจะมีพวกบัตรทอง EXP ปืน แล้วก็ของอื่นๆอีกมากมาย ทยอยแจกให้ตลอดเลยเวลาเทศกาลสงกรานต์ของปีนี้แน่นอนผมอันนี้ก็เป็นเพียงแค่อีเวนต์แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะที่ทาง Official เขามีการปล่อยมาเฉยๆนะก็เดี๋ยวรออัปเดตอีกทีนึงตอนตัวเกมอัปเดตเพิ่มเติมของอีเวนต์ใหม่ๆและก็เข้าประมาณนี้สำหรับการอัปเดตอีเวนต์เทศกาลสงกรานต์ทั้งหมดที่ Official จัดขึ้นที่บอกเลยว่าแต่ละกิจกรรมนี่คือโคตรคุ้มทั้งในเกมทั้งนอกเกมครับผมแล้วก็สายงบน้อย แล้วก็สายเติมหนักเลยนั่นเองก่อนจากกันไปเพื่อนๆคิดเห็นไงบ้างครับผมกับกิจกรรมอีเวนต์ปีนี้ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ที่ใต้ description นั่นเองเนอะและสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ